โอเคผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาลุยกันไปดีต่อนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มพี่ก็ฝากเลยตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของ playlist Mega Monster ได้ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะไปรับชมในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคลุยกันนะครับผม วันนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับเหมือนเดิมนะฮะทำ quest กันต่อ นะครับ พลังก็ไม่ค่อยขยับนะช่วงนี้ พลังนี่คือนิ่งๆเลย คือผมไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรผมอาจจะเก็บ item บางอย่างไว้ปั้นในส่วนของตัวใหม่ผมรอปั้น63นะครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะอ๋อตัวละครเลเวล63ใช่ไหมมันก็ปลดใช่ป่ะ โอเคนั้นเราเคลียร์ภารกิจของเรานะครับ จริงๆเราใช้เวลาเคลียร์ตรงนี้ก็ไม่เกิน 5-6-7 นาทีได้ไม่น่าจะเยอะมากนะครับ เฮ้ยวันนี้ต้องไปผ่านด่านนะเนี่ยเพราะว่า พลังมันถึงแล้วมันผ่านได้อยู่นะครับ นี่คือแบบว่านี่คือเล่นแบบเรื่อยๆนะครับรอนกวายนะเนี่ย นะครับคือผมรอนกวายเลยผมไม่ได้ปั้นพลังอะไรมากคือพยายามเก็บของไว้ให้นกวายอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีการถ่ายทอดพลังไงมันมีการแต่แค่ย่อยแล้วก็ของที่ย่อยเนี่ยเอาไปอัพอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็ไม่แน่นะอย่าดูก่อนผมอาจจะเสียสละตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็พลังเอาของทุกอย่างเนี่ย ไปให้เจ้ากับ ไปให้กับตัวนกวายในอนาคตนะครับ ไม่งั้นมันเสียทรัพยากรนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับ บอสเป็นเก่งคงอะนะฮะ เฮ้ยได้ของครับ เฮ้ยได้เหรียญนั่นด้วยนี่หว่า โอเคนะครับตรงนี้เราก็ผ่านนี้ไปนะครับ ลง dungeon เลย dungeon ก็ลงแบบปกติไม่มีบวกหนึ่งนะเพราะว่ากิจบวกหนึ่งมันจบไปแล้วนะครับผม เอาได้ใส่แค่ ตรงนี้ไปก่อนเอาไป ไปเลยครับ นิ่งๆไว้ ไปนิ่งๆไว้ก่อน ไปแจมนี่กดไปทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกิจของ น่าจะเป็น shard อ่ะโอเค หมดนะฮะ มี quest ไหนอีกทำง่าย ทะลุมิตินะ ทะลุผมทะลุตัวอ่อนก่อนแล้วกันตัวอ่อน ที่มันแบบกดง่ายๆ เลเวลไม่ถึง <laughs> อ่ะกดไปนะครับอันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งนะครับ อ่ะมีไหนอีกทำได้ up skill 3ครั้ง up skill 3ครั้งเนี่ยมันจะต้องผ่านการเอานี่ไงนี่ก็ได้ นี่ก็ได้มั้งจบแล้ว1ทีพอ ที่เหลือไว้อัพตัวหลัก อ่ะประดับนี่แหละสำคัญโคตร นี่แหละตรงประดับนี่แหละ จะทำยังไงกับมันดี อ่ะฟาร์มเลยครับรออะไร อันนี้ต้องใช้จริงนะ อันนี้ใช้จริงนะครับ อ่ะ loot เลย loot ของไป เดี๋ยวผมจะ loot หาไอตัว trinket นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอ item ม่วงๆเนี่ย trinket blueprint trinket blueprint ตัวนี้นะครับ อันนี้จะ loot หาของนะฮะ เอาไว้ใช้ เอาร้านค้าเปิดนะครับ เอาไว้ใช้อัพในส่วนของประดับนะ อ่ะผมได้มาส่วนหนึ่งนะฮะ อ่ะเซเลบีอัพได้เลยนะเนี่ย อ๋อเล่นด่านมัน drop ไอ้พวกของม่วงไอ้ของฟ้าด้วยโอ้ยอย่างนี้สบายเลยเซเลบีผมดึดดันขึ้นได้เลยนะเนี่ย อัพแม่งเลยแล้วกันตอนนี้พลังกายมันเหลือเยอะครับ แจม ปึ๊บ มีอะไรอีกอ๋อตัวนี้อีกหนึ่งอันนะครับ trinket blueprint จัดหน่อยนึง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเคผมเข้าใจละ มันต้องอีกด่านหนึ่งด่านนี้ เออ โอเค อ่ะ รูทไป ไอ้พอก่อนเดี๋ยวเยอะไปหมดเดี๋ยวของเกลี้ยงนะฮะ อ่ะโอเค ผมจะทำแค่ไอเทมเป็นม่วงก็พอนะครับ โอเค กดไปเลย เรียบร้อย อ่ะเป็นม่วงหมดแล้วนะ อ่ะรับไอเทมไปนะครับ นี่ คู่ได้มาอย่างเยอะนะครับ เหลืออะไรอีกอะ อ๋อ เหลือซื้อพลังกายเนี่ย แล้วก็ลง arena ใช่ไหมอ่ะ ส่วน arena เดี๋ยวผมจะค่อยลงนะครับ คือเดี๋ยวพลัง arena ก็สู้ยากนะครับ อันดับผม 30 กว่า สู้ยากเหมือนกันเพราะว่า มันไม่ได้เก่งนะ พลังน้อยนะฮะ ยังไม่มีทีมเป็นของตัวเองด้วยนะครับ อาศัยเล่นเก็บไอเทมไปก่อนนะนี่ซื้อของ อุ้ยสบาย 300,000 ซื้อได้อยู่แล้วครับ ชิวๆ ผมจะซื้อเฉพาะของที่มันใช้ทองซื้อเท่านั้นนะฮะ ไอ้ที่มันไม่ใช่ทองผมจะไม่ซื้อนะครับ ผมจะเก็บเพชรไว้กับนกวายอย่างเดียวเลย พอถึงกิจกรรมตอนนั้นมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะประมาณ 40,000 ละ 40,000 เนี่ยก็อาจจะกดได้ถึง 2 ตัว ผมก็อาจจะทำ5ดาวไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆ พวกกิจพวกนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เอ้ย ขอดูเศษก่อน เอ้ย นี่ไงเศษสไตล์มาพอดี แจม เอาเฉพาะตัวที่เล่นนะฮะ อันนี้กดไปแล้ว Arena 1,500นะครับ Arena ซื้อ skin ไปแล้วนะ ซื้อเศษตัวนี้แล้วกัน ซื้อไปเลยครับ ผมปั้นฮัตซัมอยู่นะฮะ อันนี้ไม่มีฮัตซัมเนาะ เดี๋ยวครบ 30,000 จะแลก skin นะเนี่ย อันนี้800กว่า 800 กว่าก็แลกอะไรไม่ได้นะครับ ราคาสูงสูงนะ สงครามกริลไม่มีแต้ม ไม่มีแต้มนะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ Arena ก็ไม่มีแต้ม โอเค แต้มไม่มีนะครับ ค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ ไป อันนี้เป็น part นะครับ อ่ะ ได้อะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย อ่ะ reward เนี่ยมันต้องมาแน่นอน reward ต้องเข้าแล้ว เสร็จ อ่ะนี่พลังกายซื้อนะครับ ค่าแค่ 10อะซื้ออยู่ มันก็ยังอยู่ที่ 37,000นะ ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ยัง 37,000นะฮะ normal นะครับ เบรกเลยนะครับ แจม อ่ะ ฝึกฝนนะครับ ฉายาหนังสือเดินทาง อ่ะ โอเค เดี๋ยวสุ่มฟรีก่อนนะครับ นี่ ไป โบ๊ะเรียบร้อย ไม่มีเลยนะ รับพลังกายจากเพื่อนกันนะ ส่ง แล้วก็เดี๋ยวเข้าผจญภัย Adventure Road เดี๋ยวลองสู้ Adventure Road ดูก่อนนะครับ เผื่อสู้ได้วันนี้ มันก็ค้างอยู่ที่ชั้น 85 นะครับ สู้ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ไป ลองดูทีมนี้อาจจะสู้ได้อยู่นะ Adventure Road นะฮะ มา ข้ามได้ไหม โอ้ยังสู้ไม่ได้นะ ถ้าค้างอย่างนี้คือแพ้แน่ๆ ตาม step แหละนะครับ เฮ้ย ชนะ โอ้ ชนะ 8-5 แล้วเว้ย อ่ะ ถัดไปเลย ใส่ auto อย่างเดียวนะครับ มันทำอะไรไม่ได้นะ แต่ชนะ 8 ชนะ 8-5 แล้วเว้ย ในสุดก็ชนะ 8-5 ที ไป 8-6 แล้วเว้ย มันจะได้ item ไอตัวเหรียญเทากับเหรียญทองนะฮะ เอาไว้อัพในส่วนของ EV นะฮะ อัพไป นี่ยังปลดล็อกอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ปลดเลย อีกหลายอย่างมากนะฮะ อ่ะ เฮ้ย วันนี้ต้องมีตีบวกอ่ะ วันนี้ต้องมีตีบวกเพิ่มอ่ะนะครับ ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดู ได้อยู่ครับ 88 ชั้น อุ้ยได้เพชร 100 เลยนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไป จะถึง 100 ชั้นหรือเปล่า ไม่น่าถึงเราวันนี้ เต็มที่ก็ 90 นี่ก็เก่งแล้วล่ะ ได้ไหมไปต่อครับ ไปต่อชั้นที่ 90 นะครับผม โอ้โห มาได้ไกลอยู่นะ 90 โอ้ย มันดึงแก้มปิกาจูยืดแล้วนะ อ่ะ ไป 90 มันต้องมา ยังไง 90 ก็ผ่านได้เพชรอีก 200 นะฮะ เฮ้ย โอ้วันนั้นผมรีวิววิธีหาเพชรไป ผมก็ลืมบอกว่าAdventure Road ก็ได้เพชรเหมือนกัน ผมเคยรีวิวไป 20 วิธีได้เพชรในเกมเนี้ย เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ 3,000 นะครับ เดือนหนึ่งมันจะได้ประมาณ 20,000 ถ้าทำตามที่ผมบอกนะ มีวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งผมก็ลืมไป แต่มันจะไม่ได้บ่อยไง มันจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะเป็นการได้แค่1ครั้ง ครั้งแรกเท่านั้น แล้วเฉพาะด่านที่กำหนดด้วยนะ มันจะไม่ได้ทุกด่านนะครับ มันจะแค่ด่านที่กำหนดอย่างเดียว อ่ะ 93 เฮ้ย วันนี้ไปไกลเลย โอ้งี้พรุ่งนี้ก็กวาดล้างสบายเลยนะครับ มีอุปกรณ์เอาไปอัปเกรดได้เยอะเลยนะเนี่ย อ่ะ ไป เกมนี้ก็เล่นควบคู่กันไปกับโปเกสก้า แต่ว่าลงป้ายดีใหม่ของเกมเนี่ยจะลงแค่วันเว้นวันนะฮะ เพราะว่าลงทุกวันมันไม่ใช่อะนะครับ พลังมันไม่ได้ขึ้นทุกวันนะฮะ เกมนี้พลังมันจะขึ้นช้ากว่าโปเกสก้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาคลิปที่เป็นเนื้อเรื่องมาแทรก โอเค จบละ ไม่ผ่านแล้วจบก็ยังอยู่ที่ 80 กว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียวครับมา ไป dispatch กัน dispatch รับของเมื่อวานกันนะ รับไป รับไป อันนี้ผมไม่ได้เลือกตรงกับธาตุเนี่ย มันได้แค่2ชิ้น อ่ะ เลือกไป พยายามดูที่มันกดไลค์อ่ะ ไหนวะ ธาตุไหนวะ นี่ไหม ไม่ใช่เหรอ มันคือธาตุอะไรวะ อ่ะ นี่ธาตุนี้แหละ แฟรี่ เอาเหลืออีกตัวหนึ่ง อันนี้ส่งไปต่อนะครับ อ่ะ ได้ไหม ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่ใช่ต่อสู้ ต่อสู้ ไป จัดไปนะครับผม ตรงนี้ มาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว แมลงเหรอ เอ้ย นี่ไงแมลงจะละ จัดไป นึกว่าไม่มีซะแล้วตอนแรก จัดไป จัดไป เอ้ย ไม่มี ไฟฟ้า โอเค เรียบร้อย นะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ ก็จะมี Arthur Paradise 39 ใช่ไหม อ่ะ เราก็เข้าไปบูได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เปิดบัฟเอาอะ อ่ะ โอเค นะครับ กลับเข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง เมื่อกี้มันออกหลุดไปนะ ผมก็กลับเข้ามารอบนึง เล่นต่อนะครับ ตั้งใจจะเล่นให้จบ 7 ชั้นไปเลยนะครับ หลักๆเนี่ยผมก็จะเลือกบัฟก่อน เลือกกล่องแล้วค่อยต่อสู้ที่หลังนะ โอเค แต่ถ้าต่อสู้เสร็จมันจะได้เหรียญนะครับ แต่ถ้าบท นี่มาละ เห็นไหม ถ้าต่อสู้เสร็จมันจะได้เป็นเหรียญสีทองครับ เหรียญดาว เหรียญแฉกอะครับ อ่ะ หลักๆผมก็จะใช้เปิดบัฟก่อนนะฮะ หลักๆเนี่ยต้องเปิดบัฟนะฮะ ไม่งั้นนะคุณไปไม่ถึงชั้น7แน่ๆ โอเค ด่านไหนที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถกด เขาเรียกนะกด loot ได้นะครับก็คือกวาดล้างได้ โอเคผมก็เลือก buff อย่างเดียว ไอ้ตอบคำถามผมจะไม่เล่นนะฮะผมเน้นเปิด buff เอ้ย นี่ไง ไป แต่ถ้า battle ตรงไหนผมผ่านไปแล้วถ้าเกิดผม loot ได้ผมก็จะ loot นะฮะ ไปเลยสบายๆนะครับ นี่ หลายชั้นนะครับ นี่เหรียญ <laughs> ได้ของด้วยนะ อ่ะไอ้กล่องสุดท้ายของแต่ละชั้นนะมันได้ของไงผ่านไปแล้ว2ชั้นนะครับ ชิวๆด่านแรกๆก็ผ่านยากแหละไอ้ผ่านง่ายเพราะว่ามันมีรูทไงสามารถกดข้ามได้ ตอนนี้แต้มมีอยู่ 1,900 2,000 แล้วจะจบชั้น3แล้วนะครับจะขึ้นชั้น4แล้วไปกดไปเรื่อยๆนะฮะสบายๆโหมดนี้ โหมดที่ผมไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูเลยก็คือ PVP นะเพราะว่า เล่นไม่ได้ครับมันสู้ไม่ได้ครับ PVP นะพลังไม่ถึงอะระดับ30กว่าแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ละอันดับที่เหนือกว่าผมเนี่ย20ขึ้นไปเนี่ยคือพลังแม่ง400,000 up แล้วอะ ประมาณ400,000นะโอ้โหแล้วผมแค่ 250,000 260,000มันไม่ไหวนะฮะ มันคะแนนมันพลังมันต่างกันเกินนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวละครผมยังไม่ฟูลด้วยนะฮะนี่ยังไม่มีตัวละครที่ต้องการจริงๆเลยนะอันนี้คือเล่นไปก่อนตามที่กิจกรรมมันมีให้สุ่มนะฮะแต่แล้วตอนนี้นะครับคิดว่าจบ EP เนี้ยอาจจะมีทะลุ 40,000 ได้เพจผมนะ โอเคหรือไม่กิจกรรมรอบหน้ามาเนี่ยก็มีโอกาสถึง 40,000 แน่ๆ เนี่ยมัน37แล้วอะ คือตัวหนึ่งมัน 20,000 ใช่ไหม2ตัวก็ประมาณ 40,000 ผมอาจจะได้ตัวละคร5ดาวเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนกำลังคิดอยู่ว่า จะกด แยกตัวหรือว่าจะใช้ตัวเดิมแล้วอัพดาวเอาแต่พูดถึงถ้าเกิดว่าเราสมมตินะครับนกวายมาเนี่ยผมก็คงต้องสุ่มนกวาย2ตัวเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ เราใส่ฟรีด้วยใส่ฟรีก็เน้นกิจกรรม มีเพชรเท่าไหร่ก็ทุ่มไปนะครับ นี่เหนือครับผม เนี่ยสบายๆผ่านได้ง่ายๆนะครับ นี่เลยมี buff กด buff เนี่ยจบชั้น4แล้วไปขึ้นชั้น5ละ แป๊บเดียวครับนี่สู้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปกดเปิดกล่องใหญ่นะครับ ก็ skip ไปได้สบายๆผ่านฉลุยอ่ะ อันนี้ก็6โฉมหน้าตัวละครเรานะครับมี S อยู่1ตัวเท่านั้น เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยนะครับไม่ก็ EP นี้แหละเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวอัพดาวตัวโปเกมอนกันนะฮะ จริงๆตัวละคร S บวกผมก็อัพดาวได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง มี Legendary Universal Shard นะครับที่เป็นตัวแทนของ Shard S บวกแล้วนะฮะ ส่วน Common Shard เนี่ยก็ มีเยอะเยอะอยู่นะ ก็สามารถเอาไปตีบวกพวกโปเกมอน S ได้อย่างเช่นฮัตซัมเนี่ยนะครับในส่วนของเศษสไตล์ผมก็มีอยู่แล้วบวกกับ Common Shard ก็น่าจะได้อีกดาวหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าจะเล่นอยู่ 8-9 ดาวแล้วมั้งครับซัม ก็เงื่อนไขของ S นะครับ ก็คือ 12 ดาวเท่านั้นนะครับ จะทำเมกานะ ก็ต้องเล่นถึง 12 ดาวอะนะครับ ถึงจะได้ ถามว่ายากไหมก็ นานอยู่ <laughs> นานอยู่นานอยู่ พยายามดูกิจกรรมอะครับ ที่มันมีเศษสไตล์อะไรให้แลกอะ ในร้านค้ามันจะมีหาได้ง่ายนะครับ หรือจะไปฟาร์มเศษเอาก็ได้นะครับ ในด่านเดินต่างๆก็ได้ ทำ 12 ดาวรอไว้ก่อนเลยนะครับ สังเกตไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรากดดูพวก top serv เนี่ยเขาจะ 12 ดาวทั้งนั้นแหละนะครับ เยอะแยะครับ top serv เนี่ยพลังผมหลักล้านแล้วอะโหดจัดนะฮะ พลังผมน้อยกว่าเขา 5 เท่าอะ แต่ว่าเราเล่นสายฟรีเราเรื่อยๆครับ จริงๆมันมีอีกหลายจุดที่ผมยังไม่ปลดด้วยแหละนะครับเลเวลน้อยนะแล้วก็ ระบบมันปลดไม่ครบแล้วมันเล่นได้ไม่สุดอะนะครับ มันก็อัพได้แค่เนี้ยเท่าที่เห็นพลัง ผมก็เลยเลือกที่จะลงคลิป ป้ายดีของเมกามอนวันเว้นวันนะ เพราะว่าถ้าลง ทุกวันเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันไม่เหมือนโปเกสก้านะครับที่มันอัปเกรดได้ทุกวันนะฮะ พลังมันจะขึ้นไวกว่า อันนี้เมกามอนพลังจะขึ้นยากนะครับ ต้องรอเลเวลปลดสุดๆอะมันถึงจะมีระบบอะไรให้อัพอีกเยอะนะครับ อ่ะไปนะครับลุยกันต่อผ่านเฮ้ยได้หลายด้านนะครับ นี่จะผ่านชุดนี้ไปก็จะไปโผล่ชั้น 7 แล้วนะฮะ 400,000 ก็ 300,000 ถ้าห่างกันประมาณ ไม่เกิน 200,000 อ่ะมันสามารถนะครับ auto ไม่ใช่โรเดสคริปผ่านได้อยู่ ผมเคยลองแล้วประมาณ ต่อให้พลังระบบ buff ผมได้ประมาณ 300,000 กว่า แล้วผมไปสู้กับ 500,000 นะไหวอยู่นะ แต่ถ้ามากกว่านี้คือไม่ได้ละ อ่ะตอนนี้เพชร 37,500 แล้วนะครับ ไข่ 2,500 นะครับ ก็จะได้ 40,000 ซึ่งแป๊บเดียวผมเก็บแป๊บเดียว วันหนึ่งก็ได้เกือบ 3,000 เพชรแล้ว ถ้าเล่นจริงๆอ่ะ โอเค กดนะครับ ด่าน Overlord นะฮะ นี่มาแล้วนะครับ อย่าให้เขาสงสัยเยอะ <laughs> อย่าสงสัยเยอะนะครับ ของดีเข้าไปชั้น 7 แล้วครับ มาชั้นสุดท้ายละ เล่นไปเล่นมาก็โผล่ชั้นสุดท้ายจนได้นะ อาจจะปิดท้ายด้วยด่านผจญภัยดูก่อนนะฮะว่ามีเวลาเหลือมากพอไหม อาจจะเล่นด่านระดับยากไปก่อน เพราะว่าด่านระดับยากเนี่ยเราไม่ได้เล่นเลยนะครับ พลังมันห่างกับ คือด่านนะมันห่างกับด่านปกติเยอะมาก ไหนขอดูเวลาก่อนแล้วกัน ถ้ายังพอมีก็จะลุยได้นะครับ Difficult Enemy ครับ 600,000 เหรอ อุ้ย อันนี้ยากแล้วแหละ 2 เท่าเลย ไหวไหม ผมไม่เคยสู้ 600,000 นะ เต็มที่ก็ 500,000 อย่าช้า โอ้ ได้อยู่นะ เฮ้ย โอเคอยู่นะ เอาละครับ ครึ่งทางแล้วครับ 5/10 แล้ว ไป 6/10 แล้วครับ มา ลองดูครับ สังเกตไหมครับหลังจากอัพ patch มามันก็เล่นดีขึ้นนะ เพราะว่า ระบบภาพเพิ่ม ไอคอนพูดถึงไอคอนมันจะมีไอคอนที่มันเปลี่ยนแล้วนะ ไอคอนฟังก์ชันต่างๆมันมีเปลี่ยนรูปแบบด้วยนิดหน่อยนะครับ หมุนติ้วเลยเว้ย <laughs> หมุนหน้าเลยเฮ้ย <laughs> โอเค นึกว่าหมุนแล้วไม่มานึกว่าหลุดไปแล้วนะฮะเอาละครับ ชั้นสุดท้ายครับผมมาเลย 630,000ไหวอยู่นะลองดูนะครับสบายๆนี่ Pirates แกงก้านะครับแกงก้า โจรสลัด <laughs> นี่เรียบร้อยโอเคเฮ้ยมีตายไปตัวหนึ่งเว้ยแต่ก็ผ่านแล้วไงโอเคครบเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ ในส่วนนี้ก็สบายสบายไป ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้แต้มเติมอะไรก็ได้เยอะ อัปเกรดในส่วนของหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึง ไอ้นั่นด้วยนะเมื่อกี้ผม achievement มันเด้งขึ้นมาด้วยนะ เนี่ยปลดกุญแจเรียบร้อยครับ นี่หุ่นยนต์แมกกาพุน โคตรเจ๋งอะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ achievement ด้วยความสำเร็จนะฮะโอ้โหอย่างเยอะครับ รับไปดิเพชรหน่อๆนะครับไม่ถึง 40,000 ให้มันรู้ไปดิ เยอะขนาดนี้นะครับ นี่เปิดกล่องใหญ่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันด่านผจญภัยกันหน่อยนึงแล้วกัน ลงด่าน 10 นะครับแต่ว่าเป็นระดับยากนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือด่าน story เนี่ยแบบปกติเนี่ยมันต้องเลเวล65 ก่อนนะครับเลเวลมันยังไม่ถึงนะครับมันก็ยังไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะสู้ด่านนี้กันก่อนนะฮะ ด่าน ระดับยาก 10-1 นะครับ เล่นไล่ๆกันไปนะให้มันใกล้เคียงกับด่านปกติให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะ นี่คือตัวละครที่เราเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับ สู้ได้นะสบายๆ เจอทันแบร์ด้วยนะ แบบบาโรริงก้านะครับ เจอมาชาโดสิงแล้ว ในทีมผมก็มีแท้ง1นะครับ แท้ง1 sup 1 damage 4นะครับ <laughs> ผมนับเป็น damage หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลคอซ่าเซราโอล่าฮัตซัมมาชาโดนะครับ ไปด่านที่2นะฮะ เดี๋ยวกล่องเราค่อยมาเปิดนะครับ ต้องเล่นให้มันควบคู่กันไปนะครับมันก็มีของให้อะด่านระดับยาก จัดไปนะฮะเอ้ยโอ้โห นี่เจิงเตอสอย คือแค่ auto ก็พอแล้วอ่ะเกมนี้แบบไม่ต้องเลือกเยอะแต่ถ้า วันใดวันหนึ่งนะผมเล่น auto แล้วผมแพ้ขึ้นมา ผมต้องกดปิด auto แล้วผมต้องเลือก skill ตีเอง นะครับ มันก็มี skill 1 skill 2 skill ultimate แล้วก็ skill passive นะฮะ หลักๆก็กด 3 ท่านะครับ นี่จะให้ดูนะฮะ แต่ว่าผมว่า auto เล่นดีกว่านะ ยก ตัวอย่างเช่นก็คือกรณีที่ตัวละคร ฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้เก่งมากนะ นี่ครับจะมี skill ให้เราเลือกเนาะ ultimate ก็ต้องรอให้ ultimate เต็มก่อนนะครับผม มาชาโดนี่ก็ดีนะเขาตี ไปด้านหลังได้นะครับเนี่ยตีแถวหลัง ถ้า low effective เนี่ยหมายถึงเราตีไม่เข้าเนื้อนะครับ ดูให้ดี ultimate มาละ เห็นไหมครับ เนี่ยไล่ประมาณนี้ก็กดดูไม่ยาก <laughs> ก็เหมือนเกม turn based ทั่วๆไปนะฮะแต่วันนี้มันเป็น turn based 6:6 นะฮะ เร็วกว่าก็ได้ตีก่อนแค่นั้นเอง เกมนี้ไม่ยากครับ ไป เล่น auto ดีกว่าจบไวดีนะฮะ เกราดอส เกราดอสก็เป็นหนึ่งในโปเกมอน S ที่เล่นดีนะครับ เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วอะเดี๋ยวทำซ้ำให้ก็ได้ อัปเกรดหน่อยเพราะว่ามีตัวละครเพิ่มมาหลายตัว รวมไปถึง S บวกด้วยเดี๋ยวจะทำ tier list ให้ นะ patch ปัจจุบันเลยนะที่มีลูนาร่าเข้ามาล่าสุดเนี่ย เซิร์ฟไทยนะ megamon TH นะฮะไม่ใช่ Mega In ไม่ใช่ Pocket Incoming นะครับ Pocket Incoming เขาจะมีตัวละครที่มากกว่า ผ่านอีกหนึ่งเกราะนะฮะ ด่าน4แล้วนะครับจะจบแล้วมีแค่5ด่านเองไม่ได้เยอะมาก เจอไอ้หนอนแดงนะครับหนอนแดง มาเลยครับหนอนแดงแม่งโดนเดี๋ยวก่อน โดน นี่อ่ะโดนสับไปดิครับ ซึบ หาย บอกแค่นี้ว่าหายแน่นอน สวบเขาให้ โดนครับ อย่า โดนวิ่งลำแสง ทวิสเตอร์ ติดมึนด้วยนะ ติดมึนก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยตีประเด็นคือตีไม่ทะลุแท้งหรอกครับแท้งเราโหดมากนะฮะ เมทัลนี่ผมถึกมากนะ ไปเรียบร้อยจบละ ไอ้หนอนแดง <laughs> โดนครับมาชาโดเรียบร้อยนะฮะผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับ อ่ะน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ด่านที่5ป่ะ สุดๆแล้ว อ่ะ3ดาวสุดท้ายพอดีโอ้ยเจอผีนะ เจอไอ้ตัวผีผมจำชื่อไม่ได้ละ ดัสคูอะไรสักอย่างมั้ง โยมาวารุใช่ไหมน่าใช่นะโยมาวารุเนาะ สบายครับ เจอมาชาโดไปสิงลัตตา <laughs> โคตรเฟี้ยวอะเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งที่มันเอาตัวละครปกติมาเล่นเป็นด่านระดับยากอะไรพวกนี้ด้วยนะทำให้ดูแบบมันดูมีเก่งความเก่งขึ้นนะ อุ้ยยังไม่ตายเหรอโอ้ผมนึกว่าตายไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมชิวๆ ผ่านแล้วสบายได้เศษดัสคูมา ผมเปิดกล่องกันหน่อยนึงนะครับผม นี่ได้ของ ได้เพชรได้อะไรด้วย ก็จะ 38,000 แล้วนะครับขายแค่ 2,000 เองอะแป๊บเดียว อีก100เพชรนะฮะ หนูเน้นๆเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็มาลุยต่อได้นะครับด่าน10 11-1 แล้ว Nightmare นะครับนี่ Nightmare นี่ไม่ได้ลองเลยนะฮะค่อยว่ากัน จริงๆ Nightmare ก็อยากจะลองนะครับลองเล่น Nightmare ดูมา ไหนๆก็มาละเฮ้ยน่ารักมากเลยครับ วาร์วิว ร่างสองชื่อวาร์วิวว่าไม่แน่ใจนะมันจะมีตัวร่างสามที่เป็นตัวสีแดง คือมันไม่ใช่ Nightmare จริงๆหรอกเพราะว่าผมได้มาสู้ Nightmare ตอนที่เลเวลเยอะไง ถ้าเกิดว่ามันปลด Nightmare ปุ๊บผมมาสู้เลยเนี่ยมันจะดูสูสีนะฮะ ตัวละครเลเวล9โหเหมือนรังแกเด็กอะ แต่ก็สู้ครับมันได้ของไงมันจะได้ไอเทม ไว้อัพ potential ครับที่เป็น sphere สีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินสีม่วงนะครับไว้อัพนะฮะดีนะผมบอกก่อนเลยว่าอัพดีอะ potential เนี่ยให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วให้เป็น ช่องแรกๆจะเป็นหน่วย ช่องหลังๆจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ นี่โดนครับ นั่นแหละ ด่านแรก9ด่าน2 12เลยนะขึ้นมา3เวลเลยนะ ด่าน3มาคง15จบด่าน5แม่งก็คงเลเวล20ได้อะ ไป เขาเร็วกว่าเราอ่ะเนี่ยเป็นไปได้ยังไงวะ เลเวล12เร็วกว่าเลเวล60เฮ้ยทำไมเราไม่ได้ตีเลยวะ ต้องสอยนะครับ เคสนี้ต้องสอยนะ <laughs> โดนครับ ยิงไปดิครับลำแสง เอ้ย ติดเผาไหม้ไป2ตัวนะฮะแถวหน้า ตัวที่โดนคือตัวสำคัญด้วย อ่ะไม่เป็นไร แทงโดนให้แทงรับไปนะครับไม่เป็นไรเรียบร้อยเห็นไหม สู้ง่ายไหม เฮ้ยนี่ด่าน Nightmare นะเว้ยดูดิ อันนี้เป็นรางวัลผ่านครั้งแรกนะครับมีแค่2ด่านเองนะครับไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วเราก็เปิดไอเทมแล้วก็รับอีกนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่ไว้ฟาร์มในส่วนของนี่ครับ Blue Sphere Potential Stone กับ Epic Potential Stone นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากมาลองก็มาเล่นกันต่อได้นะครับตรงนี้ มันจะแบ่งเป็นรางวัลครั้งแรกรางวัล3ดาวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์อัพ พรสวรรค์ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ